ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนขี้เอ๊ะมากก็คือชอบถามถามถามทุกเรื่อง แล้วก็คนที่ให้ถามได้คนเดียวคือคุณพ่อเพราะตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตคือเมื่อสัก 40 กว่าปีที่แล้วนะคะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรทั้งสิ้น ก็สงสัยแล้วก็จะถามพ่อ แล้วบังเอิญให้ว่า เป็นคนที่เกิดในช่วงสงครามกัมพูชามี Civil War นะคะก็จะถามขี้สงสัยมากจนพ่อรำคาญบอกว่านี่โตมาจะมีงานมีการทำหรือเปล่าแต่ถามเยอะขนาดนี้คนเขารำคาญ แต่คุณพ่อก็หารู้ไม่ว่าไอ้ความช่างถามเนี่ยทำให้เรามีอาชีพนักข่าวมาจนถึงทุกวันนี้ แต่นี่เวตอนนั้นพอเราถามมากๆเนี่ยพอพ่อไม่มีเวลาก็จะไปโยนเราไว้ในห้องสมุดประจำอำเภอ เราก็จะเริ่มต้นอ่านหนังสือ ทุกเล่มที่อยู่ในห้องสมุด ตอบได้บ้าง ตอบไม่ได้บ้าง ก็อ่านไปแล้วก็จะไม่มีคนมาคอยบอกเราว่า แล้วที่เราสงสัยเนี่ยมันคืออะไรบ้าง วันนี้พอได้ฟัง งานที่ TK Park กำลังวางแผนกำลังจะทำเนี่ยก็รู้สึกดีใจ กับทุกๆคนรวมถึงตัวเองด้วย ถ้ามีโอกาสก็จะไปโดยเฉพาะ Doc Club นะคะเพราะว่าเป็นคนชอบดูสารคดีมาก ดีใจมากที่ เราจะมีงานแบบนี้ในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพ เพราะว่า ช่องทางของการเรียนรู้เนี่ย มันมีไม่จำกัดจริงๆ แล้วก็เราอยู่ในช่วงเวลาที่โชคดีอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสที่จะเสาะหาความรู้เหล่านั้น ก็ขอบพระคุณทางคณะกรรมการแล้วก็ TK Park ที่ อนุญาตให้ดิฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ส่งต่อสิ่งที่เห็นแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ จากการเดินทางต่างๆทั่วโลกมาให้น้องๆทุกคนได้ดูกัน